ละครสั้นเรื่อง เป็นคนรับใช้ ที่คฤหาสน์หนึ่งวัน ไปรับชมกันเลยค่ะ นั่นนี่ล่ะพี่ คฤหาสน์ที่เราจะมาทำความสะอาดในวันนี้ ใช่สิเราจะมาทำความสะอาดแค่สองคนกับ คฤหาสน์อันใหญ่โตขนาดเนี้ย โห ทำคนเดียวทำกันสองคนอะไม่ไหวหรอก นั่นสิพี่ โหเขาจ้างเรามาแค่สองคนเองอะ อืมเขาบอกให้ขัดทุกซอกทุกมุมเลยนะเนี่ยเยอะมากๆเลยอะดูสิพื้นที่กี่ตารางเมตรวะ โอ้ เดี๋ยววันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ ไปดูกันเถอะ ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง ขออนุญาตเข้านะครับ เข้ามาได้จ้ะ สวัสดีครับ ผม แม็กเกอร์ซากุระครับ สวัสดีค่ะหนูโมเดลซากุระค่ะวันนี้พวกเราจะมาทำความสะอาด ทำความสะอาดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวแบ่งเป็นหน้าที่นะ ข้างในบ้าน แม็กเกอร์ นอกสวน โมเดล โอเคไหม อย่าลืมปฏิบัติ และฉันจะให้เงินตอนเย็น อย่ามารับด้วย หรืออย่าลืมมารับล่ะ ขอฉันจะให้ ผู้ชายของฉันไปสำรวจว่ายังมีอะไรอยู่ไหมถ้ามันมีเศษหนึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยบาท ฉันจะหัก จากเงินของพวกเธอ เฮ้ยโหดไปไหมอ่ะพี่ นั่นสิ แต่เพื่อเงินนะเธอ ต้องทำได้ โอเคค่ะโอเคครับ เชิญ เฮ้ย ใหญ่มากเลยเธอ ฉันทำในคฤหาสน์แบบ ไม่น่าไหวอ่ะดูใหญ่ใหญ่ กี่ตารางเนี่ย ส่วนหนูต้องทำข้างนอกโอ้โหของหนูก็ใหญ่ไม่แพ้กันล่ะพี่ ถ้างั้นเราทำไปทำด้วยกันเลยไหมล่ะ จะได้เร็วๆจะได้รู้ด้วยว่า จะได้ไม่หายไงมันใหญ่เกิน โอ้ฝั่งนี้มันมีรั้วกั้นด้วยแฮะ ถ้างั้น โอ้โหใหญ่มากอ่ะ คฤหาสน์เนี่ยยังใหญ่เลย ไหนตรงนี้เหรอที่เราจะมาขัดโอ้พื้นที่ว่างเพียบเลยอะ เพียบเลยพื้นที่ว่าง ดีเลยนะเนี่ย แต่บางทีมันก็ใหญ่เกิน มาเราเริ่มจากทำตรงนี้ก่อนละกันนะ อย่างแรกฉันจะมา ดูท่อว่าท่อเป็นยังไงบ้างนะ ฉันจะเอาสิ่งสกปรกออกจากท่อให้หมด อือท่อเหม็นเหมือนกันนะเนี่ย เหม็นใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ไหนไหนพี่ เดี๋ยวหนูเอาน้ำเสียไปทิ้งให้ โอเคโอเค ทิ้งทิ้งทิ้งเดี๋ยวหนูกวาดพื้นข้างล่างให้ส่วนพี่กวาดฝุ่นข้างบนนะ โอเคโอเค นี่นะโอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยปัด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 ฝุ่นให้ออกหมดเลยปัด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  ปัดให้ออกให้หมด ชิปตรงไหนไม่ฝุ่นก็ปัดไปเลยนะโมเดล โอเค ปัดปัดถูถู ปัดปัดถูถู ปัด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 ต้นไม้ ปัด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  โอเคหน้าต่างเรียบร้อย สะอาดละ คฤหาสน์ใหญ่เวอร์ น้ำพุล่ะจะทำยังไงอะ เราว่าวันเนี้ยทำงานไม่เสร็จแน่แต่คุณหนูบอกว่าให้ทำทั้งหมดเลยอะ มันก็เกินไปนะบางทีอะ ใช่ใช่ใช่ พี่ หนูคิดแผนออกแล้ว ก็คือคุณหนูไม่ค่อยจะออกไปข้างหลังใช่ปะ เราก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นเลยไปนอนพักอยู่ตรงนั้นเลยจนกว่าจะค่ำ โอเคปะ แล้วเราก็จะแบบมารับเงินเดือน ทันโอเคไหมแล้วเดี๋ยวจะตั้งนาฬิกาปลุกด้วย ไม่ต้องทำความสะอาดไง เออเออดีดีดี ว่าแต่เราจะนอนตรงไหนดีอะพี่ ถ้างั้นเรานอนตรงนี้เลยไหมล่ะ เนี่ย ตรงนี้ พื้นที่กว้างดีนะ ใหญ่มากเลย แต่แดดแอบแรงตรงนี้ก็ได้นะ ปูที่นอนเลย ชึบชึบชึบ เรียบร้อย อู้สบาย สบาย สบาย นอนกันเถอะพี่พักผ่อน ฟี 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 ว้าว สวยจังเลย ใช่ใช่ ดูสิ ไฟประดับประดาตกแต่ง สวยสวย เหมือนเราเป็นเจ้าหญิงเลย ตืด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  ตืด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 โอ้มาจากไหนเพลงนี้ ตืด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 
วิ่งไล่จับกันไหม
อะไรนะ วิ่งไล่จับกันไหม โอเค เธอเป็นนะ โอเคเดี๋ยวจะจับพี่ได้เลย จะจับฉันไม่ได้หรอกฉันวิ่งเร็ว จับฉันให้ได้สิ จะแตะพี่ถึงแล้วนะ โอ้ว่าแต่ ว่าแต่มันสวยสวยมากเลยนะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยร้อนด้วยเหนื่อยด้วยร้อนด้วยเหนื่อยด้วยร้อนด้วย ขอลงน้ำนะ เหนื่อย จุ๋ม ลงด้วย เออสนุกเนอะ สนุกจังเลย สนุกจังเลยนะเว้ย สนุกเนอะเออใช่ไฟสวยมากเลย เฮ้ยพี่อะไร เอ้ย ทำไมเราใส่ชุดเนี้ย ไม่รู้ เอ๊ะเมื่อกี้เรายังใส่ชุดเจ้าหญิงอยู่เลยอะ เฮ้ย พี่ฝันเหมือนหนูเหรอ ใช่ อาจจะฝันเหมือนกันก็ได้นะ ฉันฝันว่า ฉันน่ะได้ไปวิ่งเล่นกับเธอ ที่ที่นึงอ่ะ โบสถ์มั้ง ไฟสวย แล้วก็วิ่งเล่นไล่จับกันอ่ะ มันสนุกมีความสุขเนอะ แต่ตอนความเป็นจริงอ่ะ มันแทบจะไม่มีอะไรมีความสุขเลยแฮะ ไปทำงานต่อเถอะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อน ชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กุ๋งกิ่ง กุ๋งกิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าอู้งานเลยค่ะทุกคนไม่งั้นก็แบบ อู้งานแล้วก็ไปนอนฝัน ก็ได้แค่ฝันอะ บ๊ายบายจ้า